ดูมอนเตะดิว่ามันเจอตรงไหน
เดี๋ยวบนบันไดบนหัวมึงอะ
บันไดเลยเหรอ โอเค
Friendly, last operator standing.
โอ้โห
เฮ้ย
One op 4 remaining.
เย็ดมาอย่างโหด
15 seconds remaining.
โอ้ย
Op 4 eliminated all friendlies.
ด็อก
จอแล้วจอแล้ว
Op 4 has located a bomb.
เฮ้ยวิ่งสู้กับไอคิวอยู่
ตอนนี้กูไปไหนไม่ได้เลย
เฮ้ยล้มหนึ่ง รู้สึกว่าเหมือนกูได้ยินคนกดนี่เว้ยกดเล่นกล้องไว้เฮียแล้วแบบคนเปิดกดเล่นกล้องกันแต่ได้ยินเฉยเลย
โอ้ หน้าตา
อย่างไรวะ
โอ้โห
ตัวเมนมึงไงแจม
ครับพี่เต๋า
ใช่กูจำชื่อไม่ได้
แต่มันเป็นเมนกูเมื่อก่อนไง
โอ้แฟลชโอ้แฟลช
อุ้ยแฟดรัวๆเลย
15 seconds. 10 seconds to go. 5 seconds to go.
โอ้
1 op 4 remaining.
โอ้ยังโหดนะครับ
เฮ้ยกูรู้แล้วอยู่ห้องไหน ได้เสียงคนในกล้อง
Be advised, Op 4 has located a bomb.
นี่กูบอกแล้วเป็นปืนที่กูไม่อยากจะ ขอกำลังเสริมด่วนดุด
เฮ้ย เอ้าทำไมทำอย่างนั้นนะ
กูก็ไม่เข้าใจ
ไม่เป็นไรอันแรง ดูซีเราต้องเล่นแบบคนฉลาดที่ฮาเว้ย ทำไมเสียงปลา
คูณ12อะนะ
โอ้ยอีสามตัวแม่ง
You must recover the defuser. The defuser has been recovered.
ได้อีสามตัวลง
You have located a bomb.
เฮ้ยมั้ง
โลมเลยเหรอ
น่าจะ เฮ้ยโอ้ไอ้เอ้ยเกือบยิงโดน
เหรอ
เออเกือบยิงโดนสโมก
ยัดแม่
เฮ้ยอีล่าตัวอีล่า ตัวนึงไม่รู้อะ น่าสปอร์ตทีม เอิร์ธมานี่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 เดี๋ยวมึงมาเดี๋ยวกูจะสปอร์ตให้แล้วมึงยิงเอาโอเค
ดาวหนึ่ง
เอามานี่
ไอ้เหี้ยโดนแค่ไหล่อะครับ ต้องเนิร์ฟแล้วฮะ
เอิร์ธ นี่ไม่เดี๋ยวกูสปอร์ตให้แล้วมึงยิงเอา
เฮ้ย มิลามิลามิลา
เจ็บ มันต้องเป็นคนเป็นโรคประสาทประมาณไหน เฮ้ยเหี้ยไอ้คิด
มีบัวเคอรี่
เฮ้ยลุกเล่นเลือดซองเอาไงวะ
ของจริงว่ะ
เกิดมาเกิดเจอของแม่ยังไม่เคยเจอ เจอซีก็ MP5 อ่ะโคตรเจ๋งเลย
ไอ้เหี้ย
อ่ะโดนสปอตเฉยเลยกู
เออกูงงสปอตตรงไหนวะ
แล้วกล้องเหรอ
ไม่ใช่ อ๋อกล้องจากตรงนี้
ไม่มีไม่มีไม่มีโอ้ยเฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ จัดการเออ คิวเอ็ม แล้วทำไมมีเบิร์น
The defuser is no longer in your possession.
เอ๊ะเอ๊ะ เอ็กคิวเอ็ม เออไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กดโปรแม่
อืม
เอากล่องมาวะ
The defuser has been recovered.
อ๋อ
You have dropped the defuser.
กูงงว่า
อุ้ย
โอ้ย
<laughs> ยังไม่ได้พูดเลยว่าควายกูไม่โล ไอ้ที่มันลอยตรงนี้เลยนี่หว่า เฮ้ยเราแค่พลาดทุกทางแบบเฮ้ยกูขอร้องอ่ะไอ้เหี้ยหยิบขอฟิวเออร์เขานะอ๋อไอ้เหี้ยมันเวลน้อยคือถึงว่า สุดท้ายระวัง บอกแล้วเอาทำไมไม่ใช่พวกกู
โอ้โห
Friendly, last operator standing.
อุ้ยไอ้เหี้ยโอ้โห
โอ
ตัว
ไม่กำลัง
โอเคแตกไม่แตกต่างกันลุกเหมือนเดิมแน่เลย มึง <laughs> ลูกซองอย่างนี้
อุ้ย
แม่ซิทคอมไม่เหี้ยไอ้เหี้ยเหมือนคืออะไรวะ คืออะไรวะ
เอ้ยไปหวันเป็นไรดิ
สงสัยความง่วงครอบงำไหม
โอ้โห เชอร์ทำเหี้ยอะไรสักอย่าง
อะไรของมึงเนี่ย สองนัดไม่โดนไอ้เหี้ย อยู่นิ่งๆ
One friendly operator remaining.
วิดาชาเลยสุด
น่าจะอยู่บ้านด้านห้องซ้ายมั้ง ไม่ใช่
อย่าไปบอกใครนะอย่าไปบอกใครนะกูเล่นไง
ไม่เป็นไรกูอัดคลิปแล้ว
อะไรเงี้ยคุย อ่ะ
Op 4 eliminated all friendlies.
นี่มึงต้องดูอย่างนี้ <laughs> เป็นไงล่ะ โอ้ยเอ็นเล่นจ็อกเกอร์
โจ๊กเกอร์เว้ย
แบบคนอินเดียแล้วยิ้มใส่นะ ไอ้เหี้ย กูจินตนาการภาพได้เอง
โซฟ
ยิ้มอย่างนั้นอยู่ไอ้เหี้ย
แม่งมาด้วยกันเลย มีเธอไหมกับโซเฟีย
โอเค
ต้องควายธนู แล้วก็ซิล
มีอยู่ไม่กี่ที
ไปแล้ว โอเคไม่ตายไอ้เหี้ย เฮ้ยไอคนเล่นเขตตายแล้วเว้ย
ใช่
สุดยอด
ปิดปิดปิดดิปิดดิ ปิด ปิดดิ ไม่ควาย บอกแล้วไงให้ปิด
ตรงไหนวะนะ
บริเวณควาย
Op 4, last stop standing. Op 4 has located a bomb. You know what to do.
ก็บอกแล้วไงควาย
Op 4 eliminated.
ไอ้เหี้ยอยู่ตรงควายไม่ควายดิวะเนี่ยเห็นไหม
Mission successful.
ดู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 
อยู่ตรงควาย <laughs> อยู่ตรงควาย
ไอ้เอิร์ธดูที่เดิมตรงที่มึงได้ยินเสียงเคาะ
กูเคาะ ฮันน่า
บอกแล้วไงดู
โอ้ย
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm.